ใครที่ยังจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต ใครที่ยัง move on จากอดีต หรือให้อภัยตัวเองไม่ได้ฟังคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะเตือนสติทุกคนแล้วกันให้เห็นความจริงที่ว่าไม่ว่าคุณจะทำผิดพลาดอะไรมาก็แล้วแต่นะ แต่อดีตอ่ะมันไม่มีจริง มันจบไปแล้ว มันคือความคิดของคุณที่ยังไม่จบ แล้วก็มองย้อนกลับไป ชีวิตของเราที่แท้จริงมีแค่อยู่ในปัจจุบันเท่านั้น คุณแค่ดำรงอยู่ในปัจจุบันตอนเนี้ย การที่หนึ่งคุณคิดถึงอดีตอ่ะ ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดี ไม่มีทางเลยนะครับ ที่คุณจะย้อนกลับมาได้ คุณได้แต่เรียนรู้และไปต่ออย่างเดียว และอย่างที่เรื่องต่อมานะ ชีวิตผมอ่ะผิดพลาดมาหนักๆเนี่ยเกิน 10 ครั้งครับ ช่วงประมาณอายุ 20-30 ผมมาผิดพลาดในชีวิตเยอะมาก แต่ผมอยากจะบอกว่าในโลกเนี่ยไม่มีใครนะครับที่ไม่เคยเดินพลาด ไม่มีใครนะที่ไม่เคยทำผิดพลาดมาก่อน ทุกคนทุกคนน่ะวันเนี้ยมันต้องผิดพลาดก่อน ถึงจะได้รู้ว่าที่ถูกต้องต้องทำอย่างไร วันเนี้ยการผิดพลาดที่ทำให้คนอื่นรู้สึกแย่หรือรู้สึกอะไรวันเนี้ยสิ่งที่ผมเลือกที่จะทำนะคือ ขอโทษครับ ถ้าเรารู้สึกติดค้างในใจแค่ขอโทษครับ แล้วเราต้องจบกับตัวเองให้ได้ เพราะว่าถ้าคุณไม่วางในอดีตของคุณลงนะครับ คุณจะเสียปัจจุบันของคุณไป คุณเสียเวลาในอดีตมาเท่าไหร่ไม่สำคัญนะครับ แต่คุณต้องอย่าเสียเวลาในปัจจุบัน และในอนาคตของคุณที่มีอยู่ตรงเนี้ย ถ้าอดีตของคุณคุณได้เรียนรู้มากพอ คุณมีเวลาเหลือเฟือในการที่จะแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดในอดีต และชดเชยได้มากขึ้นเป็นร้อยเป็นพันเท่า แต่ถ้าวันเนี้ยคุณยังไม่ยอม move on จากอดีต แล้วคุณสูญเสียปัจจุบันของคุณไป นั่นคือคุณเอาเรื่องของอดีตมาคิดในปัจจุบัน คุณสูญเสียปัจจุบันไป คุณเสียเวลาไป ไม่ทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้น ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแย่ลง และคุณก็ยิ่งดาวลงดาวลง คุณจะหาอะไรมาทดแทนในสิ่งที่คุณทำผิดพลาดได้ครับ วันเนี้ยมนุษย์อะเรียนรู้ความผิดพลาดแล้วไปต่อ move on จากอดีตแล้วไปต่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องที่ผิดพลาดแค่ไหนนะครับ ผมก็เคยเจอ move on นะครับ ให้อภัยตัวเองแล้วไปต่อ สิ่งไหนที่รู้สึกติดค้าง ขอโทษ อย่างน้อยให้มันจบในใจเรา ไม่จบกับเขาไม่เป็นไร วันนี้นะครับ ไม่มีใครสามารถรักคุณได้ทั้งโลกหรอก คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนในโลกนี้พอใจได้ ขนาดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังมีเจ้าชายเทวทัต ขนาดพระองค์ดีขนาดเนี้ยยังมีคนที่ไม่ชอบเลย เหมือนคำที่เขากล่าวว่าคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ ดังนั้นวันเนี้ยโฟกัสที่ตัวเราครับ จบที่เราเบาที่สุด ให้อภัยตัวเอง ติดค้างใครไปขอโทษ แล้วจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด แล้วเรียนรู้และไปต่อ แล้วคุณจะสามารถที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีความสุข สามารถชดเชยสิ่งที่คุณผิดพลาดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สร้างใหม่ครับ ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันครับ ทิ้งอดีตที่ขมขื่นซะ แล้วเริ่มต้นใหม่ครับ ชีวิตที่ดีรอคุณอยู่อีกตั้งเยอะ อย่าเสียดายเวลาในอดีตจนลืมเวลาที่เหลืออยู่ในปัจจุบัน จนถึงวันที่คุณจากโลกนี้ไปนะครับ